ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลถึงขั้นขวัญผวาหลังทีมคู่แข่งได้แข้งเทพกลับมาลงฝึกซ้อมพร้อมท้าชิงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกเต็มตัว เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ปล่อยภาพการล่าสุดของแคมป์การฝึกซ้อมหนีหนาวในมหานครอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยประเด็นที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลทั่วโลกได้มากที่สุด ก็คือการที่พวกเขาได้เออร์ลิงฮาลันด์และจอห์นสโตนสองแข้งคนสำคัญกลับมาลงฝึกซ้อม เพชฌฆาตชาวนอร์เวย์พลาดการลงสนามให้เรือใบสีฟ้ามาทั้งหมด 9 นัดนับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังมีอาการกระดูกหักบริเวณฝ่าเท้าแม้ในระหว่างนั้นฟอร์มของซิตี้ยังแรงดีไม่มีตกเก็บชัยชนะ 8 นัด และไม่แพ้คู่แข่งเลย แต่การได้ผู้เล่นระดับฮาลันด์กลับมาย่อมสร้างความแตกต่างให้พวกเขาได้แน่นอน สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปแมนซิตี้ต้องบุกไปเยือนทอตแนมฮอตสเปอร์ในฟุตบอล FA คัพรอบ 4 ในคืนวันศุกร์ที่ 26 ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 27 มกราคมที่ถึงนี้ ก่อนจะลงเตะเกมพรีเมียร์ลีก 3 นัดรวดกับเบิร์นลีย์ เบรนท์ฟอร์ด และเอเวอร์ตันตามลำดับ